กิ่งนะฮะ
ครับ
อ๋อเด็ดกิ่ง ทำไมต้องเด็ดด้วยครับพี่
ต้อง เป็นที่เขาสะสมแมลงฮะ
อ๋อมันจะเป็นสะสมแมลง
ครับเด็ดกิ่งที่ออกก็แมลงก็
กิ่งเยอะ
ครับ
ก็ไม่ดีอะครับ
ครับผม
โอ้ เดี๋ยวนะ ผมเข้าใจแล้วคือมันต้องเด็ดกิ่งทิ้งคือมันเป็นกิ่งที่
ครับ
แห้งหรือว่ายังไงฮะ
แห้ง เป็นไม่แห้งครับกิ่งที่มันจะออกจาก ลูก ออกมาจากที่ โคนลูกก้านลูกเนี้ย
ออกมาจากที่โคนลูกออกมาจากที่ก้านลูก
ครับ ครับ
มีอีกไหมพี่พาผมไปดูหน่อยตรงนี้พี่เด็ดหมดแล้วตรงไหน
ครับ
มีอีกไหม ที่พี่ต้องไปเด็ดเผื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ามันโตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันต้องเด็ดกิ่งอันนี้ออกเพราะว่ามันไม่จำเป็นใช่ไหมพี่
ครับผม
การที่เราเด็ดกิ่ง ออกคือมันหนึ่งคือมันไม่จำเป็น
ครับ
ทำไมมันถึงไม่จำเป็นครับ
ก็มัน
มันไม่ได้ช่วยสร้างอาหาร
ใช่ครับพูดง่ายๆมันกินปุ๋ย